สายไฟนะ
สวัสดีครับ
10 ล้อบ่
สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านนะฮะตอนนี้เนาะ
บ่เป็นหยังว่า
ท่านสท
มัน
นะครับ มาดูถนนของพวกเรา นะครับ
โอ้180 เมตรฮอดจีนมาฮอด
โอ้
เพิ่นมาวัดจะฮอดจะหันละค่ะ
150นี่ฮอดต้นมะขามครับ
แน่ฮอด30 เมตร 180 เมตร ฮอดพุ่นละ
ฮอดพุละ
วิทย์อยู่รอบแถวหน้านี่
ครับ
วิธีหน้าละพุ่นละ
<laughs> นี่นะครับทุกท่าน
โอ้อยากได้หลายๆได้อยากได้จัก300 เมตร
เนาะ
นอครับ
เฮ้ยจะรู้เอ็ดวะ
อันราวไส้มาลงมาเรื่อยนี่ครับ
จังหวะเดี๋ยวผมมาเบิ้งไว้แล้วก็สิติดต่อว่าเขาสิวางมาได้สุมไส้สุมไส้ก็เลี้ยงคิ้วเอาเดี๋ยวนี้
เพิ่นมาเบิ่งมองลง
อ๋อครับผม โอ้ข่าวดีเลยนะครับ FC ทุกท่านแน
ถ้าบ่พ่ลาดจะ ประมาณกลางเดือนกุมภา
ประมาณกลางเดือนกุมภา
ได้ใส่เดือนท่านเลยไว้เลี้ยวไว้ผมกับมาว่าทีไว้
ครับ ครับผมครับผม อันนี้
ผู้รับเหมามาดู
น่าผู้รับเหมาเนาะกับท่านสทนะฮะ FC นี่นะพี่น้อง FC ทุกท่านก็สรุปนะฮะพวกเราจะได้ถนนคอนกรีตนะครับ FC ทุกท่าน นะ ท่านสทพาผู้รับเหมาเนาะมาดู จุดที่จะนำทราย มาลงนะฮะ โอ้ดีใจมากเลยนะฮะ FC นะฮะ เฮ้ย นะต่อไปนะครับพี่น้อง พวกเรานะจะได้ เที่ยวออกไปออกมาเนาะเที่ยวออกไปแล้วเข้ามานี่ สะดวกสบายนะครับพี่น้อง นะคิดว่าจะไม่ได้แล้วนะฮะทุกท่าน นะต้องขอขอบคุณเนาะ ทางเทศบาล นะครับตำบลกกตูมนะครับ ที่ออกมา ขยายถนนหนทาง ให้พวกเราได้สัญจร ไปมาอย่างสะดวกสบายนะฮะ180 เมตรนะครับ FC ทุกท่าน ก็น่าจะเลยตรงโค้งนี้เนาะ โค้งนี้ไปนะบริเวณตรงนี้แหละนะ FC น่าจะไม่ถึงต้นเสาต้นนู้นเนาะ แต่ก็ไม่แน่นะฮะ FC ทุกท่าน นะไม่แน่นะครับพี่น้อง โอ้รถพ่วงจะเข้ามาได้หรือเปล่านี่ FC นะครับ ต้องเข้ามาได้เนาะ นี่นะฮะ กลางเดือนกุมภานะครับพี่น้อง นะผู้รับเหมาก็ติดงานอยู่เนาะ นะคาดว่ากลางเดือนกุมภานี้ ได้แน่นอน นะครับ แจ๋วเลยแจ๋วเลยพี่น้องจะได้ถนนแล้วโอ้ดีใจเนาะดีใจนะ ลำบากมานานแล้วนะครับทุกท่าน ก็ผมมาอยู่ บ้านหลังนี้นะก็13 ปีแล้ว 13-14 ปีนะฮะ ตอนแรกก็อยู่กับพ่อตาเนาะ1 ปีกว่าๆนะฮะ ก็มา สร้างบ้านหลังเล็กๆนะฮะอยู่ตรงนี้นะครับพี่น้อง อ่ะ ก็พักผ่อนอีกสักนิดนะแดดร้อนเหลือเกินนะครับทุกท่านแดดร้อนเหลือเกิน นะครับ เดี๋ยวจะนำ ต้นมันนะไว้ลงไว้ที่หลังบ้านเนาะ ก็ยังไม่ได้ เสียบนะฮะ FC เดี๋ยวรอเสียบในวันพรุ่งนี้เนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะกับแม่มาต่อยเนาะจะไปเอาละมันมาอีกหนึ่งรอบ นะครับ เอาละมันนะ รอบหนึ่งนะ ก็จะไปแต่เช้านะฮะในวันพรุ่งนี้ เนื่องด้วยอากาศมันร้อนนะครับ33 องศาเลยทีเดียว นะครับพี่น้อง ก็ เดี๋ยวพรุ่งนี้ วิ่งไป เอาอีกรอบนะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้วันพฤหัสเนาะ วันศุกร์นะฮะก็จะเข้าไป ติดสุขภัณฑ์นะต่อระบบน้ำ นะต่อสายไฟ นะให้กับทาง บ้าน แม่น้องโฟมนะฮะให้มันเสร็จเรียบร้อยเนาะ เขาก็รอใช้นะฮะ FC นะแต่ทำไงได้เนาะทุกท่านเนาะ ถ้าเราไม่ไปเอาต้นมันนี่ เขา ชาวบ้านนะเขาขอเยอะนะ FC อันนี้มันเหลือจาก ลุงวิทย์ตัดนะ FC เป็นล็อกเป็นล็อกเป็นล็อกอยู่นะทุกท่านเนาะ เหลือที่ลุงวิทย์ตัดลุงวิทย์ขอไว้นะฮะ FC เดี๋ยวลุงนี้ลุงวิทย์พอนะฮะ นะก็ เสียดายนะฮะก็เลยให้พวกเราไปเอา นะครับก็ ต้องเตรียมไว้นะ FC เนาะเราเป็นชาวไร่ชาวสวนนะครับ อาชีพที่มั่นคงที่สุดนะฮะจาก บรรพบุรุษของเรานะฮะ นะ ก็พากันนี่แหละเนาะ ปลูกมันนะ ปลูกมันปลูกอ้อยนะฮะ FC เลี้ยงชีพนะ ชาวไร่ชาวสวนมาทุกวันนี้นะฮะก็ มีแต่นี่แหละครับทุกท่าน โอ้ดีใจจนพูดไม่ถูกนะ FC นะ FC ก็น่าจะเห็นเนาะช่วงฤดูฝนนะฮะถนนหนทาง นะครับมันเป็นสภาพแบบไหนนะฮะ FC ต่อไป ไม่ลำบากอีกแล้วนะครับพี่น้องก็เหลือเนาะถ้ามาถึงโค้งนี้เนาะ เดี๋ยวผมก็จะ มีเงินมีทองเนาะแล้วผมก็จะเทปูนเข้าไป ให้มันถึงบริเวณตรงนี้นะ FC นะให้ เลยเข้าไปเนาะ เดี๋ยวให้มันถึงตรงนี้ก็ได้นะ FC เนาะ <coughs> เวลาเราเที่ยวเข้าเที่ยวออกจะได้สะดวกสบายนะ ช่วงหน้าฝนนี่โอ้ สุดยอดความลำบากนะฮะ แต่ละปีก็นี่นะฮะ FC จากโค้งตรงนี้แหละไปนะฮะ จนไปถึงนู่นเลยฮะ FC เนาะมัน แบบว่ามันเป็นแอ่งกระทะนะ FC เนาะตรงนี้เป็นแอ่งกระทะนะฝนตกมาแรง นะน้ำก็จะเต็มนองเต็มตรงนี้นะฮะ แต่ด้านโน้นมันลาดชันเนาะมันเอียงอยู่นะฮะ FC นะไม่ค่อยเสียหายเท่าไหร่ นะครับจุดเสียหายที่สุดคือจุดตรงนี้แหละไป จนถึง จุดถนนคอนกรีตนะฮะ FC โอ๊ย รู้สึกว่าปวดหัวนะ FC ทุกท่านเนาะ เฮ้ย นะ ตากแดดนะฮะทุกท่าน ไม่แน่นะต่อไปข้างหน้านะอนาคตนะ FC ทุกท่านเนาะ เขาอาจจะเพิ่มนะ ถนนคอนกรีตไปจนถึง เสาไฟต้นสุดท้ายก็ได้นะเพราะว่ามีบ้าน ของเสีย สวนยางอยู่นะหลังสุดท้ายนะฮะ FC อยู่ด้านนู้นเนาะ FC ก็ คงจะเห็นได้แหละนะฮะ หลังสุดท้ายนะฮะ เสียสวนยาง นะ เสียฟาร์มหมูนะฮะ อยู่นู่นแหละ นะครับ อ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับเจอกันใหม่ นะฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ FC ทุกท่านเนาะ คลิปนี้สวัสดีครับ